สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ คลิปนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ น้องวุ่นมาช่วยทำความสะอาดกรงนะคะ มาตักขี้แมว เขาก็เลยเอาน้องออกมาเล่นนะคะ เอาสายรุ้งออกออกมานะคะ เพราะว่า แล้วก็มีสายฟ้าด้วยนะคะ ออกมาแต่ภาพมันจะตัดไปอยู่นะคะ ตัวสามตัวนั้นเขาขี้กลัวค่ะ จริงๆถ้าจะเอาเขามาต้องใส่กระเป๋า แต่ถ้าจะจะอุ้มเขาออกมานี่เขาจะดิ้นแรงมาก เขาจะกลัวค่ะ เขาจะกลัวว่าเราจะเอาเขาไปไหน เอาไปทำอันตรายไหมอย่างเงี้ยค่ะ แผลของสายรุ้งก็แห้งดีแล้วนะคะ แผลของสายรุ้งแห้งดีแล้ว น้อง น้องห้าตัวนี้เนี่ย ดู ดูดีขึ้นหมดแล้วนะคะ ดูดีขึ้นหมดแล้ว สุขภาพดีขึ้นแล้วนะคะ ผิวพรรณขนนุ่มตัวนุ่มนะคะ หน้าตาดีขึ้นหมดแล้ว นุกคิดว่าเขาก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องได้ทำวัคซีนนะคะ เพราะพวกเขาโตโตตัวโตกันมากแล้ว แต่ว่าตอนนี้นุกยังไม่มีงบประมาณให้เขาได้ทำนะคะ จริงๆปล่อยไว้นานมันก็ไม่ดีนะคะ เด็กแมวอย่างอายุเท่าเท่านี้มันก็ต้องได้ทำวัคซีน ถ้าจะเอ่ยพูดขอความเมตตานี่ บางท่านก็บอกว่ามันบ่อยเนาะ มันบ่อยไปนู่นนี่นั่นนะคะ หนูก็ หนูก็จนใจนะคะ หนูก็จนใจเพราะว่าเนี่ย พรุ่งนี้เนี่ย นุกจะได้พาไอ้พวกเจอรี่ มินโฮ สีนิน สีทอง โซดา เนี่ย เขาจะไปทำเข็มสามนะคะ เขาจะไปทำเข็มสาม ซึ่งผู้ใหญ่ใจดีท่านก็เมตตาเอาไว้ให้ ซึ่ง คือยังไงดีล่ะ <laughs> แล้วชุดนี้อีกนะคะ แล้วชุดนี้อีก มันก็มี มันก็ต้องได้ทำนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีงบประมาณนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดจะเมตตาน้องนะคะ นุกก็จะขอสะสมเอาไว้ แล้วก็ถึงเวลานุกก็จะได้เอาไปทำให้เขานะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้านะคะ ถ้าจะเมตตาให้เด็กๆได้ไปทำห้าตัวนี้นะคะ เพราะว่าพวกเขาเป็นเรื้อนเป็นอะไรพวกเขาก็หายแล้วแข็งแรงแล้วนะคะ ก็อยากให้พวกเขาได้ทำนะคะ ได้ทำวัคซีนป้องกันตัวเองเอาไว้ เพราะว่ามันลดอาการเจ็บป่วย ถ้าเขาถ้าเขาทำวัคซีนไว้มันก็ลดการเจ็บป่วย ถ้าเขาไม่ทำ ถ้าเขาป่วยขึ้นมาก็เป็นการเสียเงินเสียทองไปอีกนะคะ ก็นุกเป็นแค่สะพานบุญนะคะ นุกไม่ใช่สะพานบุญไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ <laughs> ไม่มีกำลังที่จะดูแลเขาได้ได้ได้เต็มกำลังนะคะ มีแต่แบบว่าเป็นสะพานบุญ ขอความเมตตามาให้พวกเขาทั้งนั้นนะคะ นี่จะเป็นสายฟ้านะคะ สายฟ้าก็ตัวโตนะคะ สายฟ้าเป็นตัวผู้นะคะ เป็นตัวผู้ตัวโตเหมือนกัน ตัวโตเหมือนกับ อัญชันในบ้านก็สีดำแบบนี้เลยนะคะ น้องอัญชันแต่ว่าเขาเป็นตัวเมีย เขาเป็นตัวเมีย แมวดำอยู่นี่มีสองตัวนะคะ มีสายฟ้ากับอัญชัน เป็น สายฟ้าเป็นตัวผู้แต่อัญชันเป็นตัวเมียค่ะ เป็นตัวเมีย อัญชัน ใบบัวแล้วก็ชวนชมเนี่ยทำหมันแล้วนะคะทำหมันแล้วแมวในบ้านนะคะ ส่วน ชบาที่เป็นตัวผู้อ่ะเขาไม่สมบูรณ์นะคะ ก็เลยไม่ไม่ได้ทำหมันให้เขานะคะ ชบานะคะ เขาก็รอดรอดชีวิตกลับมา ชบานี่เขา โอ๊ยตอนเด็กนึกว่าจะไม่รอดหรอกค่ะ แต่ตอนนี้เขาก็โอเคแล้วนะคะ เขาก็แข็งแรง เขาก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ชบา ก็อยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในบ้าน แมวนอกบ้านไม่ได้ลำบากตากตำนะคะ ถึงเขาจะอยู่นอกบ้าน เขาก็มีที่อยู่แบบนี้ค่ะ เขาก็อาศัยอยู่ในบริเวณบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ เขาก็มีอาหารกินจาก ผู้ใหญ่ใจดีท่าน เอฟ ซี ที่เมตตา ถ้าป่วยก็ได้รักษาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สนใจเด็กนอกบ้านนะคะ หยอดเห็บหมัดเราก็หยอดให้ให้ทั่วถึงกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมาจากผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตานะคะ นุกก็เป็นได้แค่สะพานบุญ เพราะตัวนุกเองก็มีงานต้องทำนะคะ นุกมีงานต้องทำแล้ว ก็ บางทีก็ไม่ได้ลงคลิปเต็มที่ เพราะว่าด้วยภาระงานทางโรงเรียนก็ก็ยุ่งเหมือนกัน บางทีมันเหนื่อยกลับบ้านค่ำก็มีนะคะ ก็ต้องแวะไปหาเด็กๆที่ทุ่งนาก่อน ที่โรงเรียนก่อน บางวันฝนตกตากฝน <laughs> ตากฝนกลับบ้าน อันนี้เป็นคลิปกลางคืนนะคะ ถ่ายให้ชมนะคะ ถ่ายให้ชมบรรยากาศกลางคืนเด็กๆเขาก็นอนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อยู่แบบ ดูเขาก็มีความสุขดีนะคะ เวลาเขาหิวเขาก็ได้กินอาหารที่เราเทไว้ให้นะคะ เนี่ยค่ะ แม่เฟื่องนะคะ แม่เฟื่อง แม่เฟื่องอยู่ง่ายกินง่ายนะคะ แม่เฟื่อง หายแล้วนะคะ แผลแม่เฟื่องนะคะ ก็อยู่กันตามอัตภาพแบบนี้นะคะ ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูมันอาจจะมืดหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มืดนะคะ แต่ดูในมือถือเมื่อกี้มันจะมืดหน่อย แต่อันนี้เปิดแฟลชไม่ค่อยอยากเปิดแฟลชนะคะ เพราะว่ากลัวแฟลชมันเข้าตาเด็กๆนะคะ นี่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 จะเป็นอิงฟ้านะคะ อยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในบ้านอยู่อยู่กรงในบ้านหลังกรงนะคะ นี่แม่เฟื่องอันนี้หญ้าเทียมนะคะ นุกยังไม่เอาไปไหนนะคะ ยังอยู่นะคะที่คุณป้าท่านส่งมาเดี๋ยวหน้าหนาวจะได้ใช้นะคะ ของทุกอย่างนุกยังเก็บไว้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ นี่จะเอาเบาะให้นอน แต่เขาถอยออกนะคะ เขาไม่นอนเบาะก็เลยต้องเอาเบาะออกนะคะ แม่เฟื่องนะคะ หญ้าเทียมเดี๋ยวได้ใช้หน้าหนาวนะคะ นุกยังเก็บไว้อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ